สวัสดียามเจ๊าหำกำเจ้า เจ๊าของวันที่สิบหกเจ้า <laughs> วันสุดท้ายของสงกรานต์เนาะ แต่คืนละอ่อนเปิ้นก็เลิกเจ๊ากัน เลิกเจ๊าอ่าออมแฮงไว้วันนี้เอาเต็มที่ <laughs> ส่งท้าย เอ่อ สำหรับโครงการของปีหน้าเฮานี่ก็ ของข้าเจ้าก็ นี่เจ้า อันนี้เอามาอิงไว้บ่ได้ จะต้องเอาไว้ตั้งนอกแล้วก็ แปลงลักอะเจ้า นี่ก็เอาพิงไว้บ่ได้เจ้า <laughs> ละอ่อนเนาะ ได้ที่อีกก็ดีละ เอ่อ สำหรับเอ่อน้องหมาก็ ถ้ามีอันอย่างเกิ้งหน้าเปิ้นเปิ้นก็บ่เข้าละ แหมอย่างเขาแก่แล้วเจ้า เขาบ่ค่อยหายแต่ใดเจ้า <laughs> อ่า แล้วข้าเจ้านี่ก็ นี่ก็แปลงฮาวนึ่ง แล้วก็จะแปลงแหม ฮาวเจ้า ตั้งนอกค่ะนะเจ้า จะเอาไว้เดิน มันต้องมีสองข้าง เพราะว่าเมื่อวานนะลูกก็รับ เฮาก็จะอยู่คนเดียว เฮาก็ จะเข็นรถออกไปนี่บ่ได้เจ้า แล้วก็จะเดินเจ้า เดินไปเดินมา ว่าจะ ซื้อหญ้ามาปู เราต้องเดินดิน เดินบนหญ้าเจ้า <laughs> หญ้าก็คงไม่กี่แผ่นเนาะ ถ้าข้างงามก็ปลูกไปเรื่อยๆ <laughs> แต่ปูหญ้านี่มันต้องสับดินก่อนนะเจ้า เคลียร์พื้นที่สับดิน แล้วก็เอาดินดำมา มารองมาหองก่อน แล้วก็ ตบดินให้แน่น ก็เอาถึงจะเอาหญ้าปลูกเจ้า ถ้าเราปลูกนักๆนี่มันมีช่างมาปลูกให้ตัวนะเจ้า อันนี้แค่เดี๋ยวได้ปลูกไปกี่เม็ดเอง <laughs> โครงการของปีหน้านี่เจ้า <laughs> ทุกอย่างก็ต้องใช้งบนะ อย่างน้อยก็เป็นปันละเจ้า <laughs> เป็นปันขึ้นไปอะเจ้า แปลงห้าวก่อน แปลงห้าวแล้วก็ก้อย ซื้อหญ้ามาปลูก ตอนนี้ก็ข้าเจ้าก็ฝึก ฝึกเอ่อเอาเปิ้นเหยียบพื้นนะเจ้า ก็บ่เหมือนแต่ก่อนเจ้า เขาก็เหยียบหัดเหยียบ ข้าเจ้าจะเป็นอีเสมอ ถุงเท้ามันเหลือ คนละข้าง ก็เอามาใจไว้ก่อน เอามาใส่ไว้ก่อน เป็นยัง อยู่กันในบ้าน <laughs> ขอโชว์นะเจ้า เนี่ยเจ้า เปิ้นก็บ่บวม แต่ถ้ายันยันยาก๋านอย่างก็บวมหน่อย สองสามวันก่อนก็สังขารล่อง ไปล้างบ้าน ก็จะมีบวมๆอยู่เจ้า หลังตีนฮะ ไปล้างบ้าน ยังบ่แล้วแต่เจ้า ปล่อยละอ่อนเปิ้นแอวปีใหม่ก่อน เล่นปีใหม่ก่อน ยังข้างค้างบันได ค้างบันไดลงมาเจ้า เดี๋ยวปีใหม่แล้วก่อนก็อ้อมกำ <laughs> โอเคเจ้า ใหม่นะเจ้า อยู่ดีมีสุขเจ้า กู้คู่กู้คน <laughs> เฮงๆรวยๆนะเจ้า